สวัสดีครับ FC และเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผมมีแอปดีๆสำหรับทำอินโทรไตเติ้ล คลิป YouTube ให้เพื่อนๆได้ ลองใช้ดูนะครับ บางท่านก็อาจจะเคยใช้แล้วครับแต่สำหรับมือใหม่ ก็ลองทำดูนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มสีสันกับ ช่องของท่าน ทำให้ดูดีขึ้นนะครับ ผมจะวางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ท้ายคลิปนะครับเพื่อใครสนใจจะลองดาวน์โหลดไปใช้ดูนะครับ มีคลิปอะไรลองไปชมกันเลยครับก่อนชมช่วย กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้นำเสนอต่อไปครับ ตัวนี้ครับเป็น อินโทร vedio maker ครับใช้ได้ทั้งของ Android และ iOS ครับ ก็จากการดาวน์โหลด แล้วก็ทำการอนุญาตการเข้าถึงให้เรียบร้อยนะครับ เสียดายอยู่อย่างที่ว่าแอปนี้ยังไม่สามารถใช้เป็น พิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ ก็ต้องใช้ รูปภาพที่พิมพ์ภาษาไทยมาประกอบเอานะครับผม เปิดมาหน้านี้นะครับท่านจะเห็นว่า มี หลายตัวอย่างไว้ให้ดูเลือกใช้ได้นะครับผม ชอบอันไหนก็กด User แล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ก็ดูตัวอย่างไปเรื่อยๆครับ มีหลายอย่าง หลายตัวอย่างแต่ละตัวอย่างก็มีเสียงเอฟเฟกต์ให้ในตัวครับ ไม่ต้องไปหาเสียงเอฟเฟกต์จากที่ไหนอีก หรือจะไม่ชอบเสียงเอฟเฟกต์ที่มีก็สามารถ เปลี่ยนได้ครับ มี ใส่ music ส่วนตัวของเราที่ดาวน์โหลดไว้ในเครื่องนะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ ครับมีตัวอย่างมากมายเลยครับ ก็จะเพิ่มสีสันให้กับ ช่องได้เป็นอย่างดีเลยครับ ผมจะใช้ ตัวนี้ครับเป็น ตัวอย่างวิธีทำให้ดูนะครับผม กดเลือกเข้ามาแล้วไปกดที่ Edit นะครับ เพื่อเพิ่มโลโก้และก็ เขียนชื่อช่องของเราครับ กดไปที่ Edit ปั๊บครับ ไปที่บวกแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมจะใช้รูปภาพเป็นภาพวงกลม เพื่อจะมาทำโลโก้ครับ กดไปที่แท็ก เพื่อ พิมพ์ข้อความชื่อช่องของเราครับ ก็จะมีช่องเล็กๆข้างล่างนี้สำหรับ ใส่ เนื้อหารายการของเราได้ครับหรือจะพิมพ์เป็น YouTube อะไรก็ได้ครับ เราก็จะมี เลือกไซส์เลือกสี ได้หมดเลยครับ จะแต่งเงาหรืออักษรแบบไหนแบบเอียงแบบตรงแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็กดไปที่ Apply ครับ อันนี้ช่องเล็กๆที่เราจะใส่ รายการนะครับข้างล่าง ตัวนี้ก็สามารถ ปรับตัวหนังสือเลือกสีได้ครับ เสร็จแล้วกดไปที่ Apply ลองเล่นดูครับ ก็จะได้ออกมา สวยงามแบบนี้ครับ นะครับ สามารถ Add Music Video ของเราได้ครับ ผมก็จะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ จะใช้อันนี้ครับ เพลง นี้เพื่อ ตัดเสียงอันเดิมออกครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น music ของตัวเองที่เราชอบครับ ไปที่ Apply เช่นเดิมครับ แล้วกด Export ได้เลย ก็เล่นตัวอย่างดูก่อนก็ได้ กด Export แล้วก็ไป Save อีกทีครับ กดที่ Save ครับ ก็จะขึ้นมาว่าเราเซฟเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ ก็ออกจากหน้านี้ครับ ไปดูที่ คลังรูปภาพของเราครับ ลองเล่นดูครับ เป็นไงครับ ก็ง่ายใช่ไหมครับ ไม่ยากนะครับ ก็ ลองดาวน์โหลดมาใช้กันดูครับ เพื่อจะได้ เพิ่มสีสันช่องของเราครับ เพิ่มยอดไลค์ยอด แชร์ได้เหมือนกันครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปกันต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ